อ้าวข้อที่เท่าไหร่ละ27ละ บริษัทหนึ่งเนี่ยมียอดขายในไตรมาสที่2ของปี57นะฮะตามลำดับ17 21 19 23หน่วยล้านบาทนะครับ
อืม
ก็บริษัทนี้ก็ รายได้ดีนี่17ล้านนะฮะ การพยากรณ์ยอดขายในไตรมาสถัดไปเนี่ย จะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนัก ถ้าบริษัทถ่วงน้ำหนัก ด้วยข้อมูล ถ่วงน้ำหนักข้อมูลด้วย1 1 1และ3ตามลำดับ1 1 1และ3ตามลำดับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับอ้าวโคตรง่ายเลย <laughs> ง่ายมากเลยใช่ไหม ก็คิดค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักก็คืออารมณ์คิดประมาณว่าคิดเกรดอะใช่ป่ะ วิชาภาษาไทยหน่วยกิต2ก็เอา2ไปคูณเกรดที่เราได้ใช่ไหม วิชาคณิตศาสตร์หน่วยกิต4ก็เอา4ไปคูณเกรดที่เราได้แล้วสุดท้ายเอาหน่วยกิตทั้งหมดมาบวกกัน ทำเลยนาทีเดียวก็เสร็จ เนี่ย คิดซะหน่อยนะ คือง่ายมากก็17 17คูณ1อะนะครับ บวกด้วย10 21คูณ1แล้วก็บวกด้วย19คูณ1แล้วก็บวกด้วย23คูณ3นะฮะ ทั้งหมดส่วนด้วย1บวก1บวก1บวก3เป็น5นะครับ คิดเลขเนี่ยออกนะฮะ ซึ่ง เวลาที่พี่คิดเลขเนี่ยพี่ดูอย่างนี้ฮะ23คูณ3แปลว่ามี23 3ตัว ถูกไหมมี23 3ตัวนะครับ พี่พยายามมองหาตัวเลขที่อยู่ตรงกลางๆครับ พี่คิดว่าตัวกลางๆคือ21นะ21แล้วพี่ก็มองว่า17เนี่ยมันห่างจาก21อยู่ลบ4 19เนี่ยมันห่างจาก21อยู่ลบ2นะครับไอเนี่ยห่างอยู่บวก2บวก2แล้วก็บวก2อ่ะพอดีเด๊ะเลย <laughs> โอเคไหม
อืม
ลบ4ลบ2บวก2 3ตัวพอดีเด๊ะเลยคำตอบก็คือ21นี่แบบไม่ต้องคำนวณนะดูด้วยสายตา เขียนเขียนขีดขีดนะฮะขีดขีดเขียนเขียนคือจะคำนวณก็ได้ก็17บวก21บวก19บวก3คูณ23ก็เป็น69เงี้ยบวกกันได้เลขก้อนใหญ่ๆหาร5แล้วก็ตอบ21แต่ถ้าไม่คำนวณนะถ้าเป็นพี่ทำโจทย์เขาเนี่ยพี่จะดูก่อนเอ้ยพี่เดาว่า21ละมั้งแล้วก็ดูว่าใครห่างใครใครห่างใครอะไรเงี้ยเพราะช้อยมันเอื้อให้ทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราดูช้อยดิ มองดูปุ๊บ13เนี่ยผิดเลยกากบาทเลย18เนี่ยอาจจะผิด
ไม่มีทางอะไรไม่ใช่
ใช่18ก็น่าจะผิดนะฮะ31ก็ผิดมันไม่ตอบ20ก็21อ่ะ เอา20ไปเทสอย่างเมื่อกี้ก็ได้แล้วถ้ามันไม่ถูกก็ตอบ21เท่านั้นเอง <laughs> ง่ายมากนะครับโอเค